ผู้ชมคะหนึ่งในการพัฒนาที่เติบโตและก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในทุกๆวันนี้ก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ค่ะในฐานะของการพัฒนาเนี่ยอาจจะทำให้มีชิ้นงานนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นรายวันแต่ในฐานะผู้ใช้งานผู้เสพเนื้อหาดูเหมือนจะมีเรื่องของ Fake News หรือว่าข่าวปลอมยังเป็นเรื่องกวนใจที่สำคัญคิดยกกำลังสองในวันนี้ค่ะคุยเรื่องนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ อาจารย์คะคล้ายกับว่าทุกๆวันนี้เราก็เผชิญกับความท้าทายในการตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ
ทุกวันนี้ก็ยากอยู่แล้วนะครับ มีข่าวปลอม มี fake news ออกมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้นะครับความยากเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวครับ เมื่อมีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับ สามารถสร้างภาพ สามารถสร้างข้อความนะครับ เหมือนกับเป็นของจริงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการที่จะแยกแยะว่าอะไรเป็นของจริงของปลอมรู้ให้เท่าทัน จึงเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นมาครับ
บางทีบางภาพค่ะพอเห็นแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่านี่คือภาพที่มาจาก เอ ไอ ก็น่าจะทำให้เกิดการถกเถียงอาจจะถึงขั้น วิพากษ์วิจารณ์กันไปในเชิงลบอย่างรุนแรงอยู่พอสมควรนะคะ
หรืออาจจะวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกก็ได้นะครับ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ผมได้รับภาพนะครับที่ส่งมาตามไลน์กลุ่มต่างๆนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาตื่นเต้นดีใจกันนะครับ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกำลังบอกว่ากำลังจะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่คือแห่งที่ห้านะครับ ระหว่างบึงกาฬกับบอลิคำไซในฝั่งลาวนะครับ ซึ่งจะเป็นสะพานที่สวยมากครับ สวยขนาดไหนก็ดูกันในรูปนะครับ จะมีพญานาคนะครับออกมาซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับที่คุ้นเคยกับภาพลักษณะนี้ก็คงจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ภาพจริง น่าจะเป็นภาพที่คนวาดขึ้นมาหรือ เอ ไอ วาดขึ้นมานะครับ แต่ว่าคนที่ไม่ทราบและแชร์กันต่อๆมานะครับ ก็จะหลงเชื่อว่าเป็นภาพจริงครับ กรณีแบบนี้ไม่ได้เกิดความเสียหาย แต่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้ครับ
หลายๆประเทศเขาประเมินแนวโน้มความเสี่ยงที่จะต้องรับมือเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ผลการประชุมนะครับของ World Economic Forum เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ และเขาก็ออกรายงานด้วยว่าผู้บริหารนะครับในวงการต่างๆ ทั้งธุรกิจรัฐบาล ภาควิชาการนะครับ เขาเป็นห่วงอะไรในโลกที่จะเกิดขึ้นในปีนี้กับปีหน้านะครับ ผลการศึกษาน่าสนใจครับ มีหลายประเทศนะครับที่ยกตัวอย่างบอกว่าการได้ข้อมูลเท็จนะครับทางออนไลน์นั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างยิ่ง เช่นอินเดียนะครับบอกว่าเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่งในปีสองปีที่จะถึงนี้ ประเด็นก็คืออินเดียกำลังจะมีการเลือกตั้งทั่วไปนะครับ และเมื่อได้ข้อมูลเท็จนะครับการเลือกตั้งทั่วไปอาจจะเกิดความปั่นป่วนได้เหมือนที่เคยเกิดในสหรัฐอเมริกา จึงไม่แปลกใจว่าปีนี้สหรัฐอเมริกาก็เป็นห่วงว่า เอ ไอ เป็นความเสี่ยงต้นๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะการสร้างข้อมูลเท็จ หลายๆประเทศก็ระบุเช่นนั้นโดยประเทศที่กำลังจะมีเลือกตั้งครับ กรณีของประเทศไทยนะครับ ผู้บริหารในประเทศไทยไม่ได้ระบุว่าข้อมูลเท็จนะครับเป็นความเสี่ยงอันดับหนึ่ หนึ่งถึงห้า แต่ก็อยู่ในระดับที่สูงพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นประเด็นที่เราต้องเริ่มเอาใจใส่กันมากขึ้นครับ
อิทธิพลเชิงลบที่เกิดขึ้นจากการใช้ เอ ไอ ในทางไม่พึงประสงค์ในรุนแรงแค่ไหนคะอาจารย์
ก็เป็นไปได้หลายแบบครับ เอ ไอ ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ที่เรียกว่า generative เอ ไอ นะครับ ที่สามารถสร้างภาพสร้างข้อความต่างๆ ได้คล้ายมนุษย์มากขึ้นครับ เพิ่มความเสี่ยงตรงนี้ ขณะที่มันเพิ่งถูกพัฒนาได้ปีกว่าๆ แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปคงมีปัญหามากกว่านี้ ปัญหาถ้าจะมองว่าจะเกิดอะไรได้ ก็อาจจะเกิดอาชญากรรมได้นะครับ เช่นมีคนเอาภาพไปหลอกกันนะครับ ว่านี่คือญาตินะครับ ญาติของเราเพื่อนของเราที่ถูกจับตัวได้นะครับ หรือไปทำผิดกฎหมายมาขอให้ส่งเงินไปช่วยนะครับ บรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆ ก็คงจะมีเครื่องมือมากขึ้นนะครับ หรือเอา เอ ไอ นะครับ ไปก่อความรุนแรง ไปทำให้สังคมแตกแยกนะครับ ดังภาพที่เคยปรากฏในสหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่แล้วครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ถูกจับตัวโดยตำรวจ และก็ถูกปฏิบัติอย่างแย่มาก ซึ่งก็สร้างความโกรธแค้นให้บรรดาผู้สนับสนุนของประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ปรากฏว่าภาพดังกล่าวไม่ใช่ภาพจริงครับ แต่ก่อให้เกิดปัญหาไปได้หลายวันครับ และแม้คนจะไม่เชื่อนะครับว่าภาพที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเป็นของจริงนะครับ แต่เมื่อคนเห็นภาพปลอมเยอะๆนะครับ และแยกแยะได้ยาก สุดท้ายก็จะเกิดปัญหาอีกแบบหนึ่งตรงกันข้ามก็คือคนจะไม่เชื่ออะไรเลยนะครับ ซึ่งก็แปลว่าต่อไปการสื่อสารระหว่างคนต่างๆ ก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากมากยิ่งขึ้นครับ
พอจะมีทริคในการรู้เท่าทัน เอ ไอ บ้างไหมคะอาจารย์
ขอยกตัวอย่างกรณีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าภาพที่ส่งมาให้เรานั้นเป็นภาพจริงภาพปลอมนะครับ วิธีก็คือต้องไปตรวจดูว่าภาพนี้มาจากที่ไหนครับ ซึ่งทำได้โดยถามอากูนะครับ หรือว่า Google นะครับ ที่ทุกคนรู้จักกัน ทำได้สองวิธีครับ วิธีหนึ่งก็คือเอาภาพที่เราได้มานะครับ แปะเข้าไปสืบค้นนะครับ ผ่าน Google นะครับ ด้วยใช้ภาพครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับ ผมก็เข้าไปดูแล้วก็พบว่าภาพนี้นะครับ มาจาก Facebook ของบางท่านนะครับ แล้วท่านก็เขียนไว้ชัดนะครับ ว่าเป็นภาพที่สร้างโดย เอ ไอ นะครับ ท่านทำออกมาสวยๆเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้คนไปเชื่อ แต่พอไปส่งต่อทางโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ปรากฏว่าคนก็ไปเข้าใจผิดกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถค้นได้นะครับ เช่นคนอ้างว่านี่คือภาพของสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า เราก็เอาชื่อนี้นะครับ ป้อนเข้าไป แล้วก็ค้นผ่าน Google นะครับ เราก็จะพบภาพที่หนังสือพิมพ์เอามาลงนะครับ เป็นภาพที่น่าจะได้มาจากกระทรวงคมนาคมของไทย ซึ่งชี้ว่าสะพานนี้ยังสร้างไม่เสร็จ และสร้างเสร็จจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งก็สวยดี แต่ไม่ได้มีพญานาคอย่างที่คนเข้าใจกันครับ ถ้าเช็คแหล่งข้อมูลเป็นนะครับ ก็จะทราบว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงครับ
ถ้าจะถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผลกระทบเชิงลบ อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับการพัฒนา เอ ไอ ไปสู่อิทธิพลในเชิงลบของการเสพเนื้อหานะคะ
ที่สำคัญที่สุดนะครับ เวลาเราเห็นอะไรนะครับ เห็นภาพอะไร เห็นข้อความอะไร หรือเห็นวิดีโออะไรนะครับอย่าเพิ่งไปสรุปว่ามันเป็นของจริงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับต้องตรวจสอบก่อนวิธีตรวจสอบง่ายที่สุดอย่าไปตรวจสอบเนื้อหาครับเพราะมันยากนะครับให้ไปตรวจสอบแหล่งที่มาว่ามันมาจากไหนด้วยวิธีต่างๆอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วและที่จะพูดในโอกาสต่อไปเพราะว่านี่จะเป็นทักษะใหม่นะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับอยู่กับโลกซึ่งแยกยากขึ้นทุกวันระหว่างของจริงของปลอมครับวันหน้านะครับคงมีโอกาสมาคุยเรื่องนี้กันอีกครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณครับ